สวัสดีครับ LUANG CHANNEL นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจผู้สูงวัยด้วยกันนะครับอ่าคนแรกนะครับก็คืออ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ ยายอินนะครับ อุดรธานีครับยายแข็งแรงนะ ยายผูกข้อมือให้เกิดมงคลนะครับ ให้ลูกให้หลานมีมงคล ยายอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ยายมีความสุขเราก็เป็นสุขใจ สู้ๆนะครับพ่อกำนันนี่จากเชียงรายนะครับพ่อกำนันเชียงรายนะมาทานกาแฟทุกวันนะฮะแข็งแรงนะครับ คุณก็ทำได้นะครับ เราต้องเคารพดูแลผู้สูงวัยทุกท่านด้วยนะครับ นี่ป่าน้องยิ้มสยามนะครับ สั่งเลขเด็ดได้นะครับ ขายแต่รางวัลที่หนึ่งนะครับ เชียงรายนะครับ แม่จันนะยักษ์คนสนิทนะเป็นกำลังใจให้นะฮะนี่คืออาไซสุพรรณบุรีนะครับ นานๆมาทีให้แข็งแรงนะครับอาไซในยายไข่นะครับหนองสโหนสุพรรณบุรียายเสียไปแล้วสุคติที่ดีนะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งครับยายแดงสู้ๆนะครับดอนเมืองนะฮะยายพรหลานให้กำลังใจดีมากเลยนะโอ้เก่งมากตัดผมให้ยายอีนะครับยายเสียแล้วสู่สุคติด้วยนะครับยายล่าสร้างรอยยิ้มนะครับ ให้กำลังใจต่างชาติพันธุ์นะครับโอ้โหพี่ชายครูแดนชัยรีอินนะฮะศิลปินนักร้องแห่งล้านนาเชียงรายนี่ลุงหลินะลุงหลิกาแฟยายแดงนะครับ แกเสียแล้วนะฮะนะยิ้มสยามครับยายอิน สุขภาพแข็งแรงนะยาย <laughs> ยิ้มนะยิ้มสยาม ยิ้มสยามอายุยืนยาวเป็นกำลังใจให้นะครับยายอินนะครับโอ้อบตพี่อาจนะครับผู้นำหมู่บ้านโอ้ยยิ้มสยามอายุยืนยาวเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ LUANG CHANNEL นะครับ